ทบทวนโอวาทก่อนเดินพิจารณาภัตตาหาร ในโครงการเดินธรรมยาตรา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 14 เดินบิณฑบาตให้พระเดินเจริญสมณธรรมไปเรื่อยๆ ให้ธรรมของสมณะบังเกิดขึ้น ให้เห็นดวงเห็นองค์พระใสๆ ก่อนที่เราจะไปโปรดใคร ถ้ายังไม่มีธรรม เขาโปรดเรา ดูสิว่าใครโปรดใคร ถ้าเราไม่มีธรรม อย่างนี้ก็ขาดทุน อินะบริโภค ฉันแบบเป็นหนี้ ต้องเป็นเจ้าหนี้สิ ต้องเป็นเนื้อนาบุญ บำเพ็ญสมณธรรม ธรรมของสมณะ ง่ายนิดเดียว แค่หยุดนิ่ง ใจอยู่ก่อน อยู่จนหยุด พุทธะเกิด ชีวิตอันประเสริฐก็เกิดเจิดจ้าขึ้น เราจะฉันด้วยความเป็นหนี้ หรือฉันด้วยความเป็นนาย ฉันแบบสมณะต้องให้เห็นพระในตัว อย่างน้อยก็นึกถึงพระในตัว บทฝึกของสมณะต้องนึกถึงพระในตัว เป็นพระนอกพระใน อย่างน้อยก็ดวงใสๆ ต้องเรียนรู้เรื่องการฉัน ว่าเราจะฉันด้วยความเป็นหนี้ หรือความเป็นนาย ต้องฉันแบบสมณะบริโภค จะได้เป็นต้นบุญต้นแบบ มาเป็นสมณะแล้วต้องแตกต่างจากคฤหัสถ์ ต้องเอาใจมาอยู่จนหยุดพุทธะเกิด ฉันอย่างนี้ ผู้ที่ฉันบุญเกิดขึ้นด้วย ฉันอย่างไรให้บุญเกิดขึ้น ก็ต้องเอาใจมาหยุดกลางกาย บุญจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ฉันไปอาหารก็หล่อเลี้ยงกายหยาบ บุญก็หล่อเลี้ยงกลางกาย เราจะได้ใช้เวลาในเมืองมนุษย์อย่างมีคุณค่าทุกอนุวินาที ถ้าเราฉันขับถ่าย อาหารใหม่ อาหารเก่า จะเอาเข้าเอาออก ก็เอาใจมาอยู่กลางกาย บุญก็เกิดตลอด พระเก่าพระใหม่ใจต้องหยุด เป็นทางมาแห่งบุญได้ตลอดในเพศสมณะ บุญต้องเกิดตลอด บุญก็มีทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา ไม่ว่าจะทานการให้ หรือทานเข้า ก็ต้องเป็นทางมาแห่งบุญ บุญจะเกิดขึ้นตลอด ถ้าใช้ชีวิตสมณะเป็น เรื่องถวายภัตตาหาร ญาติโยมเราถนัด ยิ่งเห็นพระฉันอร่อย ยิ่งปลื้ม บางรูปตั้งแต่บวชยังไม่เคยอร่อยขนาดนี้ อิ่มอร่อย ย่อยง่าย ถ่ายสะดวก โยมถวายอร่อยอร่อย กลับไปรวย ให้รวยอร่อยอร่อยเลย ทบทวนโอวาทจากใครคนหนึ่ง สาธุ สาธุ สาธุ